สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับหมอหนุ่มนะครับ วันนี้มีประกาศรับลงทะเบียนผู้ค้าสลากสำรองของจังหวัดสุรินทร์มาให้ทราบกันนะครับ จังหวัดสุรินทร์เปิดรับลงทะเบียนผู้ค้าสลาก ขึ้นบัญชีสำรองไว้ ประเภทบุคคลทั่วไปจำนวน 100 รายนะครับ โดยมีอายุบัญชีสำรอง 2 ปี หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์หรือขั้นตอน ตลอดจนคุณสมบัติและเงื่อนไข ไม่ได้แตกต่างจากจังหวัดอื่นๆนะครับ ของจังหวัดสุรินทร์ระบุผู้มีภูมิลำเนาไม่น้อยกว่า 6 เดือน นับถึงวันรับสมัคร นอกนั้นเงื่อนไขก็ไม่ได้แตกต่างกันครับ ช่วงนี้มีโรคโควิด-19 ระบาด การรับสมัครก็ยังมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและเจ้าหน้าที่ โดยแบบฟอร์มคำร้อง สามารถขอรับได้ที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดสุรินทร์และที่ทำการปกครองจังหวัด หรือดาวน์โหลดที่เว็บไซต์จังหวัดสุรินทร์ www.surin.go.th เอกสารก็เหมือนเดิมนะครับ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน ผู้พิการก็ต้องมีบัตรผู้พิการ ใครอายุเกิน 70 ปีก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับ ครั้งนี้การรับสมัครให้ส่งเอกสารและคำร้องผ่านทางไปรษณีย์เท่านั้น จะแบบลงทะเบียนหรือ EMS ก็ได้ในระหว่างวันที่ 3-9 กุมภาพันธ์ 2564 โดยจ่าหน้าซองถึงกลุ่มงานการเงินและบัญชี ที่ทำการปกครองจังหวัดสุรินทร์ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ถนนหลักเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ รหัสไปรษณีย์ 32000 โดยวงเล็บมุมซองว่าคำร้องแสดงความประสงค์จะจำหน่ายสลาก ประกาศรายชื่อผู้มีคุณสมบัติ จับสลากวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ณ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งในจังหวัดสุรินทร์หรือศาลากลางจังหวัดสุรินทร์หรือทางเว็บไซต์จังหวัดสุรินทร์จะทำการจับสลากคัดเลือก ผู้ได้ขึ้นบัญชีสำรองจำนวน 100 คน ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ห้องประชุมศรีนรงค์เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม ก็เลยจำกัดผู้เข้าชมการจับสลากเพียง 50 คนเท่านั้น และจะประกาศรายชื่อผู้ได้ขึ้นบัญชีสำรองในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งในจังหวัดสุรินทร์และทางเว็บไซต์ จังหวัดสุรินทร์ ก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ การขึ้นบัญชีสำรองหมายถึง การเป็นตัวสำรองหรือรอจนกว่าตัวจริง จะถูกตัดสิทธิ์หรือตาย หรือขาดคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าได้ขึ้นบัญชีแล้ว ได้จำหน่ายสลากเลยนะครับ ต้องรอก่อนตามลำดับที่ได้นะครับ จะมีอายุบัญชีสำรอง 2 ปีครับ บางจังหวัด ครบ 2 ปีแล้ว ได้เรียกแค่ไม่กี่คนเองครับ ยกตัวอย่างจังหวัดระยองนะครับ ได้เรียกประมาณ 40 กว่าคนเอง ที่เหลือก็ต้อง สมัครขึ้นทะเบียนกันใหม่ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับท่านที่ได้รับเลือก ขึ้นบัญชี ส่วนท่านที่ไม่ได้ก็รอขึ้นทะเบียน 100,000 รายในรอบต่อไปนะครับ ถ้ามีความคืบหน้ายังไงผมจะนำมาแจ้งให้ทราบในข่าวต่อไป ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ